เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
เอาละครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็พบผมเช่นเคยเนาะ TANDIKATER เนาะเป็นคลิปตอนพิเศษนะสำหรับใครที่แบบว่าเบื่อเห็นว่าผมจัดอันดับเยอะแล้วแล้วก็อยากเห็นรีวิวหรือว่ามาเล่นเกมให้ท่านผู้ชมดูกันบ้างนะครับก็ก็เกมนี้นะครับก็เป็นเกมที่มีชื่อว่า Evil hunter tycoon นั่นเองนะครับก็ต้องอธิบายเกมนี้กันก่อนนะสำหรับใครที่ยังไม่รู้หรือว่าสำหรับใครที่ยังไม่รู้แนวเกมนะครับสำหรับเกมนี้นะครับก็จะเป็นเกมแนว Simulator ผสม อาร์ พี จี นะครับก็เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นเขาเรียกว่าอะไรผู้นำหมู่บ้านนั่นเองนะครับที่เราเนี่ยจะนำหมู่บ้านของเราเนี่ยไปฝึกฝนแล้วก็ออกต่อกรกับพวกปีศาจนั่นเองนะครับแล้วก็ในหมู่บ้านของเราเนี่ยก็จะมีพวก hunter เนาะพวก hunter เนี่ยก็จะมีแบบเผ่าต่างๆนะก็จะมีพวก berserker นะพวก berserker นี่ก็จะเป็นพวกโจมตีเร็วพุ่งชาร์จอะไรต่างๆที่แบบสถานะของเขานะมันก็จะมีความติด stun ด้วยนะแล้วก็ paladin นะครับ paladin ตีกระจายมีเกราะ barrier ของเขาด้วยนะครับ Ranger นะครับก็ Ranger นี่ก็จะเป็นการโจมตีแล้วก็มี buff หลบนะก็จะเป็นพวกตัวตีไกลตัวหนึ่งนี่ครับก็จะเป็นสายของ Sorcerer นะฮะก็จะเป็นสายของสายเวทนั่นเองนะสายเวทนี่ก็จะเป็นพวกสายที่ค่อนข้างจะพลังเป็นเน้นเป็นเวทนั่นเองนะครับเนาะเกมนี้ก็จะมีอยู่ประมาณสี่สายให้เราเลือกเล่นนะ
สำหรับเกม Evil hunter tycoon เนี่ยก็จะมีกิจกรรมครบรอบ หนึ่ง ปีของเกมด้วยนั่นเองนะ ก็จะมีการอัปเดตโหมดใหม่เข้ามา ก็จะพูดให้ท่านผู้ชมได้ฟังท้ายคลิปแล้วกันนะสำหรับใครที่อยากรู้ว่ามีโหมดใหม่อะไรบ้างนะครับ แล้วก็ผมเนี่ยก็จะมีของรางวัลเล็กๆน้อยๆของทางเกม Evil hunter tycoon มาแจกท่านผู้ชมด้วยนั่นเองเนาะก็รอฟังกันท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันก่อนเดี๋ยวค่อยมาพูดถึงแล้วกันนะ
คือวิธีการเล่นเกมนี้ไม่ยากเลยแค่ทำตามภารกิจไปเรื่อยนะครับเนาะโอเคนะครับก็มาเล่นกันเลยดีกว่านะสำหรับเกมนี้นะครับอันดับแรกของการเล่นเกมนี้นะครับคือการตั้งชื่อนะฮะไม่ใช่ดิก็คือการเลือกตัวละครนี่แหละนะครับก็จะมี quest ให้เราเนี่ยก็ตัวละครที่ผมได้มาก็มีอยู่สามตัวแล้วนะครับเราสามารถเช็คได้ที่ Hunter นะสำหรับใครที่ยังไม่รู้แล้วก็จะมีเอลิซี่นะครับ class S นะครับเป็น class S ด้วยแล้วก็โอโคน class N แล้วก็วาลัสนะครับ class N ด้วยนะครับ <laughs> นะสำหรับเกมนี้ทำตามภารกิจเลยดีกว่านะตอนนี้ก็เขาเนี่ยให้พาเอลิซี่เนี่ยไปล่า monster นะครับ monster นี่ก็จะมีอยู่สามเลเวลนะ ก็เราก็มาดูกันว่าเอลี่จะไปล่า monster ตัวไหนนะอันนี้ก็คือ monster level หนึ่งนะครับ แล้วก็จะไปฆ่า ตัวของฮอกไหม อ่าฮะโอ้โหตีค่อนข้างจะแรงนะครับตีค่อนจะแรงนะครับ ก็ให้ค่า monster ประมาณห้าตัว โอเค แล้วก็สามารถติ๊กดูก็ได้นะ เราดูแบบภาพรวมได้นะ แล้วก็เราเนี่ยสามารถทำตามภารกิจได้ด้วยนะครับ เราสามารถอ่านภารกิจได้ที่ซ้ายมือนะครับ ซ้ายมือก็จะมีตัวของ mission การฝึกขั้นต้นนะครับ <laughs> คือเพิ่งเข้ามาเล่นเลยนะสำหรับเกมนี้ นะ แล้วก็ ติ๊กไปที่รูปบ้าน นะ เขาใช้ซื้ออะไรนะ ผ้าลินินเราจะจองไว้เท่าไหร่ บวกไป อ่า เขาให้จองห้าอันนะฮะ เราก็จองห้าอัน แล้วก็จองมาเลย นะครับ แล้วก็จะมีนะ มีเอ่อมีตัวละครเข้ามาอีกแล้วนะครับ อ่ะ ก็จะมีตัวละครมาให้เราไปเล่นกันนะเยอะ item แล้วก็ขาย item นะ อันนี้ อันนี้คือเราเนี่ยสามารถขาย item ได้นะครับ ต่อร้านค้านะครับ คือการขาย item เพื่อเอาไปใช้ต่อนะครับ แล้วเมืองของเราพัฒนาแล้วเราก็ต้องสร้างโรงพยาบาลนะ หรือว่าศูนย์พยาบาลนั่นเองเนี่ย ก็ มาสร้างกันนะ ภาพกราฟิกถือว่าเป็นภาพกราฟิกแปดบิตสุดน่ารักที่โอเค น่าจะโอเคนะครับ โอเค เมื่อเรามีโรงพยาบาลแล้วก็ ต้อง ทำแผลนะครับ เราจะปฐมพยาบาลให้เพื่อนๆเลยกันนะครับ เอาไปทักบวกสิบเลย กดไป สร้าง โอเค แล้วก็ตัวละครหรือว่า hunter ของเราเนี่ยก็จะมา ปฐมพยาบาลกันนะ สองตัวนี้ ก็ <laughs> จะมี วารัสนะกับ สร้าง โรงอาหารนะฮะให้ ชุมชนของเรานี่มีมีที่จะกิน ไม่มีที่จะกิน แล้วเราก็ต้องสร้างอาหารนะครับ โอเค โอเค สักห้าอันใช่ไหม ไม่เราต่อให้สิบเลยนะครับ โอเคนะสำหรับใครที่อยากหิวเนี่ยฮะ หรือว่า hunter ตัวไหนนะ สามารถเข้ามากินก่อนได้นะ เราสามารถดูสถานการณ์ที่เขาหิวได้ก็คือเราสามารถติ๊กตัวรูปตัว ไอ แล้วก็จะมีสถานะพลังงานนะครับ เราสามารถดูง่ายๆเลยนะครับ ก็จะเป็นตัวของเลือดเนี่ยก็จะเป็น เอช พี นี่จะเป็นเลือดนะครับ ก็จะมีความหิว เอลิซี่เนี่ยจะความหิวไม่มากนะครับ ก็จะมีของด้านอารมณ์เนี่ยก็จะเป็นหกสิบเอ็ดนะครับ แล้วก็พลังงาน แปดสิบ กว่า ก็คือพลังงานก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรการนอนนั่นแหละ โอเคนะครับ เรามาดู quest ต่อไปกัน เราต้องสร้างตัวของทางเข้าของ dungeon ใต้ดินด้วยนะ เราก็ซูมออกมาก่อนแป๊บนึง วางไว้นี่แหละ นะครับ โอเค เริ่มเมื่อสร้างเสร็จ อ๋อ มันจะมี dungeon ขึ้นมานะครับ เราสมัครก็เป็น dungeon ใต้ดิน เข้าไป รับห้าคนก็จัดไปห้าคน โอเค เราก็ต้องรอเพื่อนๆนะ หรือว่าตัวละครของเราเนี่ยต้องมาด้วย โอเค ตัวของเรากำลังวิ่งมาละ ถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างจะเล่นยาวๆได้นะ โอเค เขาจะเข้าหรือเปล่า เขาไปไหนของเขาเนี่ย น้องๆเข้า โอเค dungeon ของเราเข้านะครับ โอเค เมื่อเข้าเสร็จ แล้วก็ต้องรอใช่ไหมอีกสองวินะครับ เกมนี้สามารถดูการไป dungeon ได้เลยนะครับ คือเราสามารถเล่นไปทั้งสร้างเมืองแล้วก็สามารถดู dungeon ได้ด้วย นะครับ อ่า ทุบศัตรูแล้วก็ตีตีตีโหค่อนข้างจะโหดมากๆนะ ทีมเราเนี่ยคือค่อนข้างจะโหดมากๆเลยนะครับ โอเค โอเคเราคือมันจะเล่นเป็นสาม wave เล่นสาม wave ตายไปดิ โอเค ยังได้อยู่นะ ก็คือ โอเคเลือดเราค่อนข้างจะน้อยแล้ว คือเลือดของวารัสเนี่ยน้อยแล้วนะ วารัสเนี่ยน้อยแล้วนะ โอเค เราดู dungeon ต่อนะตัว โดนตัวของบอสนั่นเองนะ โอเค เราจะสู้ได้หรือเปล่านะ <laughs> ตอนนี้ดูแค่ตัว dungeon ต่างๆเลยนะครับ แล้วก็เราเนี่ยก็จะมาดูตัวของอันนี้ โอเค เป็นอันชนะนะ เสียตัวหนึ่งใช่ไหม ทีมเราตาย <laughs> ดูท่านอนตายเราได้กี่บาท ได้สองร้อยห้าสิบ โอ้โห น่าจะน้อย ถือว่าแพงหรือเปล่า ยุบขนาดน่าจะได้ตัว แล้วก็รางวัลสำเร็จนะก็จะมีพวกผงเวทมนต์นะ ก็จะมีของ drop โอเคนะสำหรับเกมนี้นี่ครับ ก็จะมีการอัปเดตเข้ามาใหม่นะ ก็จะเป็นการอัปเดตเขาเรียกว่าอะไรด่านโหมด Dark World นะครับ จะเป็นโหมด dungeon ที่เป็นโหมดที่ค่อนข้างจะใหญ่และจะมีอยู่ จะมีอยู่ประมาณสี่ทวีปให้เราไปเล่นกันนะ ตั้งแต่น้ำแข็ง ภูเขาไฟดิน แล้วก็เป็นป่าไม้นะครับ เราก็สามารถไปได้ตามที่เราไปเลย แล้วก็ในการไปเนี่ยก็จะมีพวก item ที่ drop ต่างๆ ให้เราไป drop กัน แล้วก็มี dungeon ที่ค่อนข้างจะโหดนะ คือถ้าจะไปได้คือต้องค่อนข้างที่จะเตรียม hunter ของเราให้เก่งกาจเลยนะครับ
โอเคเนาะก็ส่วนของรางวัลนะครับที่ผมจะเอามาแจกท่านผู้ชมเนี่ยก็จะเป็นของรางวัลเล็กๆน้อยๆของทางตัวเกมนั่นเองนะครับก็จะเป็นของรางวัล โค้ดนั่นเองเนี่ยโค้ดที่เอาไปเติมในตัวเกมนั่นเองนะครับก็สำหรับใครที่อยากได้นะครับสามารถเอาโค้ดเนี่ยไปเติมได้เลยนะครับก็จะได้ของรางวัลในเกมนะครับโค้ดนี้นะครับจะใช้ได้นะครับ ไอ ดี หนึ่ง ครั้งหนึ่งเท่านั้นนั่นเองนะก็สามารถเข้าไปเติมได้เดี๋ยวผมจะขึ้นโค้ดไว้ที่ในคลิปแล้วก็ไว้ที่ใต้ล่างคลิปละกันนะครับเนาะสำหรับใครที่อยากได้เนี่ยก็สามารถเอาไปเติมกันได้เนาะก็สำหรับเกมนี้นะครับก็น่าจบเพียงเท่านี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่ค่อนข้างจะเล่นเพลินๆเล่นมันๆแล้วก็เล่นยาวๆได้นะสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมแนวสไตล์แนวนี้เนาะแล้วก็สำหรับ ใครที่อยากขอเกมเข้ามาหรือว่าใครที่อยากเพิ่มเติมหรือว่าใครที่อยากให้ทำคลิปแนวนี้อีกนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้ใต้ล่างคลิปเลยนั่นเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจบเพียงเท่านี้ก่อนเจอกันคลิปหน้าจะเป็นการจัดอันดับหรือว่าจะเป็นการเล่นเกมอะไรเนี่ยครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปไปด้วยนั่นเองนะครับเนาะก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม